ครับ วันนี้วันที่ 5 มีนาคม 2565 ครับ เราจะพัฒนา ไม่หยุดนิ่งในการพัฒนานะครับ รถทุกคันที่เราทำไปเป็นของใหม่ และของแท้ ของแท้ ของแท้ครับไม่มีของเทียม หน้ากากก็คือแท้ครับ ไม่มีการเทียมไม่หัก ใหม่ทั้งคัน อุปกรณ์ที่มากับรถอย่างเฟรมชิ้นเนี้ยมันเก่า เราก็ไม่ดีเราก็ซื้อใหม่ให้ สำหรับตัดแบตเตอรี่เราเดินใหม่ให้ แล้วกลไกเบรกปรับตั้งได้ทุกคัน นะครับแล้วช่างก็ เปลี่ยนซีลใหม่ ให้ทุกคัน ก่อนที่จะส่งรถ นะครับ เป็นพื้นทุกชิ้น ใต้ท้องซีล และทาสีพื้นก่อนวาง ก็เหมือนดั้มกระบะ เราจะทาสีพื้นก่อนวางแผ่นเหล็ก ครับเหล็กเดิมๆเป็นแบบนี้ แต่นี่มันถอดได้เรายังไม่ทาสีแต่ส่วนที่มันประกบเหล็กสองชิ้นต้องทาสีทั้งสองฝั่ง สนิมไม่จับ เหมือนรถคันนี้ ช้าๆได้พระเล่มงาม ช่างจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นายช่างจะพัฒนาไปเรื่อยๆส่วนล่าสุดเนี่ยเราคิด ในเรื่องของล็อกฝากระโปรงเอามอสเปิด ฝากระโปรงล็อกฝา เราจะสร้างขึ้นมาใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมมอเตอร์ไซค์เอากดแรงๆ ตบเลย เปิดขึ้นไหม ไม่ขึ้นแล้วก็นิ่งครับนิ่งนี่เป็นคันแรกที่เราทำเป็นคันแรก เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะ แต่ การประกอบเกียร์การเชื่อมเหล็กของช่าง การทำเกลียวของเกียร์ ช่างเขาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่หยุดในการพัฒนา ช้านิดหนึ่ง ช้านิดหนึ่ง ท่อไอเสียครับที่เราทำไป รอยเชื่อมของเรา 100% ครับ รอยเชื่อมทุกจุด 100% ทุกคัน นะครับทุกคัน ครั้งค่ำกลางคืนเราก็ทำเลิกหนึ่งที่หนึ่งทุกคืน นะครับออกไปอยากให้ 100% แต่ถ้าลูกค้าเจ้าไหนที่เร่ง เราก็จำเป็นต้องรีบนะครับ บางอย่างโทรมาถามทีหลัง เราก็หนักใจนะเพราะว่า งานที่ทำไปอ่ะ มันไม่ 100% เพราะว่าด้วยเวลา แต่ขอร้องลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ให้นิดนึงเถอะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้นอนเลย เที่ยงคืนทุกวัน แต่งานไม่ดีเราจะไม่ส่ง นะครับ มัดคืนมัดจำก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ว่ากัน เพราะเราทำงานด้วยจรรยาบรรณความเป็นช่าง นะครับ เราดัดเพิ่มเราเพิ่มชิ้นนี้ เพราะผมทำงานไม่ได้ทำงานเงินอย่างเดียว ผมจะฝึกลูกชายให้เป็นช่างที่มีคุณภาพ กุญแจเก่าใช้ได้อยู่นะ แต่เราเปลี่ยนใหม่ให้ ลูกก็หลายร้อยอยู่ เราทำใหม่ให้ 100% ทุกคัน นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งมีเรื่องต้องคุยนิดนึง เอามอสเปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝาครับ ฝาบอกปึ๊บ เพิ่งได้ขับมาใหม่ๆ รถพวกเนี้ยเป็นรถเก่า ซึ่งถังน้ำมันมันเนี่ย มันจะมีสนิม เราล้างอย่างดีแล้วนะครับ ล้างอย่างดีแล้ว แต่ถ้ามีเครื่องวูบดับ สตาร์ทไปแล้วเจอปัญหาเรื่องไส้กรอง ลูกค้าก็ต้องเปลี่ยนกรองเรื่อยๆ จนกว่าถังในถังน้ำมันเนี่ย มันจะหมดนะเราล้างทรายเรียบร้อยแล้ว แต่มันก็เป็นสนิมมันตั้งนาน โครงเก่าๆก็ไปซื้อมาจากร้านเศษเหล็กบ้าง อะไรบ้าง นี่ปัญหาที่เจอล่าสุด ลูกค้าบอกว่ารถใหม่สตาร์ทไม่ติด แต่พอดูตันไส้กรองตัน เราใช้ไส้กรองไป 2-3 อัน นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเปลี่ยน เพราะมันเป็น เป็นอะไรอ่ะเขาเรียกเป็น ความสกปรก ไปไหนแล้ววะหาไม่เจอละความสกปรกของในถังน้ำมัน ทุกคันเจอหมด อย่างเงี้ยเราสร้างใหม่ก็เป็น เพราะว่าถังเนี่ยเป็นถังที่ โรงงานผลิตมาตั้งเป็นปีๆข้างในก็เป็น ใช้สักพักหนึ่ง มันก็จะหมดโดยการเปลี่ยนไส้กรองไปเรื่อยๆ นะครับ รอนิดหนึ่งรอนิดหนึ่งสวยคันนี้จะส่งไปในอาทิตย์หน้า พรุ่งนี้พ่นสีถ้าฝนไม่ตก สีดำการพ่นสีเราแยกสีทุกชิ้น ไม่มีการพ่นรวมเราแยกเป็นชิ้นๆแยกเป็นชิ้นๆครับแน่นอนว่า ไม่มีสนิมกินในแน่นอน ครับแน่นอน ในส่วนของข้างใต้ ระบบเฟืองท้ายเปลี่ยนซีล ทุกตัวซีลเปลี่ยนใหม่หมด ขอบคุณนะครับสำหรับเป็นลูกค้าอู่วอและติดตามอู่วออยู่ ทางเราจะทำให้ดีที่สุด ทุกเรื่องนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับติดตามอู่วออยู่แล้วก็ สนใจสอบถาม นะครับ 091-162-433 โดยช่างมอสจะทำมอไซค์ให้ดีที่สุด นะครับเขาจะเป็นช่างคนเดียว สำหรับมอไซค์และจะทำงานให้ดีที่สุด มีอะไรโทรมาสอบถามคุยกันนะครับ สวัสดีครับ